สาม ข้อสันนิษฐานสาเหตุตึก สามสิบ ชั้นถล่มจากเหตุแผ่นดินไหว เปิด สาม ข้อสันนิษฐานสาเหตุตึก สามสิบ ชั้นถล่ม จากเหตุแผ่นดินไหวคาดโครงสร้างหลักคานเสาเสียหายหนักแต่ไม่ตัดเรื่องคุณภาพวัสดุก่อสร้าง วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม หกสิบแปด เกิดแผ่นดินไหวศูนย์กลางที่ประเทศเมียนมาส่งผลให้แรงสั่นสะเทือนมาถึงประเทศไทย และผู้อยู่ในตึกสูงในพื้นที่กรุงเทพได้รับผลจากแรงสั่นสะเทือนตลอดจนทำให้อาคาร สามสิบ ชั้นที่พังถล่มในเขตจตุจักรกรุงเทพทำให้มีคนงานเสียชีวิตจำนวนมาก ซึ่งมีการตั้งคำถามถึง สาเหตุการถล่มของตึกที่กำลังก่อสร้าง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์อมรพิมานมาศนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทย และนักวิจัยสกสววิเคราะห์ข้อสังเกตถึงจุดเริ่มต้นของการถล่มว่าจุดที่พังทลายที่สำคัญ สาม จุดได้แก่ หนึ่ง เสาชะลูดชั้นล่างหักที่บริเวณกลางเสา สอง รอยต่อระหว่างพื้นไร้คานกับเสาชั้นบนเฉือนขาดในแนวดิ่ง สาม การพังที่เกิดจากปล่องลิฟต์ โดยในขณะนี้ยังไม่สรุปว่าจุดเริ่มต้นการถล่มเกิดที่จุดใด แต่ไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากจุดใดก่อนก็สามารถทำให้อาคารถล่มราบคาบลงมาเป็นทอดๆได้ ซึ่งในทางวิศวกรรมเรียกว่า pancake collapse ปัจจัยหนึ่งที่อาจเป็นสาเหตุการถล่มได้คือการสั่นพ้อง resonance ระหว่างชั้นดินอ่อนกับอาคารสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งแผ่นดินไหวระยะไกลจากเมียนมาเมื่อคลื่นแผ่นดินไหวเดินทางมาถึงชั้นดินอ่อนกรุงเทพพอจะเป็นแผ่นดินไหวแบบคาบยาว long period ซึ่งจะกระตุ้นอาคารสูงได้เนื่องจากมีคาบยาวที่ตรงกันระหว่างอาคารกับชั้นดินอ่อน และอาจมีปัจจัยอื่นที่ต้องพิจารณาเช่นตัวปั้นจั่นที่ติดตั้งในปล่องลิฟต์มีการสะบัดตัวและส่งผลกระทบต่อโครงสร้างอย่างไรยังต้องพิสูจน์ ส่วนอีกประเด็นสำคัญคือคุณภาพวัสดุก่อสร้างเช่นคอนกรีตและเหล็กเสริมว่ามีกำลังรับน้ำหนักเพียงใด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล็กเส้นที่นำมาใช้ได้มาตรฐานและมีความเหนียวเพียงพอหรือไม่จึงจำเป็นต้องตรวจสอบทุกปัจจัยก่อนจะสรุปสาเหตุที่แท้จริงได้